สี่หนึ่ง
อ๋อครับ
ฝันว่าเพิ่น
เอาเอาขึ้นดีๆนะครับเอาขึ้นดีๆนะครับ
เขียนใส่กระดาษสีขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวจับดีๆก่อนครับเดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ
สี่หนึ่ง
สองหนึ่งสามศูนย์สี่หนึ่งครับเป็นเป็นความฝันเลยแม่นบ่ครับตัวนี้ครับ
ๆความฝันเพิ่นเขียนใส่กระดาษสีขาวศูนย์สี่หนึ่ง
โอ้เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เลยแม่นบ่ ในความฝันนั่น
จักจักสิแม่นบ่แม่น <laughs> เป็นพระครับ
เป็นผู้ชายหรือเป็นแม่หญิงครับ เป็นพระอ๋อ เพราะว่าเฮาเฮาเพราะว่าเฮาเฮาคล้ายๆว่าเฮาตั้งจิตอธิษฐานว่าเฮาจะมาวัด ครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาถึงอยู่ ใกล้ๆกับบริเวณ วัด กุดแห่ครับผม เพราะว่ามื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาฟัง อุดรเนาะ เลยจะมาติดตามเบิ่งที่สถานการณ์ของวัดกุดแห่ว่าเป็นจังไดแน่ครับผมช่วงหลังจากที่ หวยเข้าเก้าเจ็ดตรงๆมี นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้เดินทางกันมาหรือบ่ครับผม เดี๋ยวไปถามเบิ่งครับสงสัยจะเป็นวัดนี่ละมั้งครับนี่ แล้วทางเขาจะอยู่ทางพูนพูน นี่ครับเห็นบ่ ครับผมนี่ก็จะเป็นบริเวณอยู่ในวัดครับผม บริเวณในวัดก็จะมีของ ที่ชาวบ้านเพิ่นนำมาขายครับบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าของจากของกินสินะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ขนาดตามที่สายตาพอเที่ยงมองเบิ่งก็น่าจะมีคนเข้ามาแต่ละมื้อนี่บ่น้อยครับ ฉะนั้นแล้วแม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็เลยมาจับมาจอง สถานที่ยังคล้ายๆคือกันล่ะครับกับอยู่ดอนปู่ตาครับผม นี่ครับท่านผู้ชมจะเป็นเงินจาก เอฟ ซี เพิ่นได้ฝากมาทำบุญทั้งกับวัดกุดแห่ผ่านช่องสตาร์ดา channel นะครับท่านผู้ชม พอเที่ยงได้เดินทางมาทางไฟอุดรเราก็เลยนำเอาเงินที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ร่วมบริจาคมาสร้างวัดสร้างว่าทั้ง วัดกุดแห่ครับผมเอามาถวายให้พระอาจารย์เพิ่นครับผม นี่ครับ
มาถือนี่แต่จักหน่อยอยู่เนี่ย เอางวดนี้เอาแม่น
ตามตัวเลขโชคลาภวันนี้ก็มาถึงแล้ว วันนี้เอ่อจะมีหรือไม่มีไม่รู้ตัวเลขโชคลาภแต่ที่แน่ๆเราจะ ไป ไหว้ไหว้ปู่ก่อนนะคะ จะไปไหว้ปู่ก่อนแล้วก็ จะไปกราบขอพรโชคลาภถ้ายังไงวันที่สิบห้าใช่ไหมเราจะมาตามตัวเลขให้อีกทีนึงเนาะ
แมน แมนวันที่สิบห้าเฮามาติดตามอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ๊ตังจะพาท่านผู้ชมไปทำบุญก่อนนะคะแล้วเราก็เราค่อยถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะโอเคค่ะไปเลยค่ะ
ครับตรงจุดนี้ก็จะเป็น ศาลครับผม เป็นศาลของปู่ชีปะขาวครับ เป็นศาลที่ปู่ชีปะขาวนะครับเพราะว่าเพราะว่าจะเป็นอยู่วัดกุดแห่หรือว่าอยู่ดอนปูตา หรือว่าอยู่ วัดจูมศรีครับผมก็จะมีปู่ชีปะขาวเป็น เป็นที่ ไว้สักการะให้ชาวบ้านหรือว่า นักแสวงโชคคนเดินทางมากราบไหว้กันครับขอโชคขอลาภเนาะ ครับผมนี่ครับ แต่ว่าตามที่ สายอยู่ตรงไหนปะ ให้เบิ่งเนี่ย มามื้อนี้พอเที่ยงอาจจะ มาให้เบิ่งเป็นภาพบรรยากาศครับผม เพื่อมีตัวเลขเขาก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ อย่างอยู่นี่จะเป็นวัดป่าครับท่านผู้ชมเป็นวัดป่าครับก็มี นักแสวงโชคเดินทางมาอยู่เรื่อยๆครับผม เดินทางมาเรื่อยๆไม่ขาดสายนะครับ ช่วงที่พอเที่ยงมาถึงก็ประมาณสี่โมงสี่โมงกว่าๆครับก็รู้สึกว่ามีคน มาหลายแล้วครับ เห็นบอกครับก็มีผู้ ย่างเบิง เดินดูบริเวณวัดนะครับ เดินดูบริเวณวัด เดี๋ยวจะให้ไปดูใกล้ๆครับเป็น ศาลพ่อปู่ชีปะขาวครับผม ซึ่งยายบัวเพิ่นก็ได้เขาไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับ ปู่เป็นที่เรียบร้อยครับ ช่วงนี้ก็เจ๊ตังครับเจ๊ตังเพิ่นกำลัง เข้าไปกราบปู่ชีปะขาวนะครับ ครับท่านผู้ชม อีหยังก็เพิ่นว่าอีหยังก็หนึ่งหันบ่ได้ยินแหม
พระเจ้า พระเจ้าฝันได้เลข
โอ้เพิ่นฝัน
หนึ่งสี่ศูนย์
เพิ่นว่าเพิ่นสิมานี่บัดนี้เพิ่นได้ฝันได้หนึ่งสี่
อืม
สี่
หนึ่งสี่ศูนย์เอ้ยหนึ่งเอ้ยศูนย์
ฮะ ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งเพิ่นฝันได้จ้าเพิ่นมาฮอดเพิ่นเลยมาถามว่ามีศูนย์สี่หนึ่งบ่
ศูนย์สี่หนึ่ง
เออ
ครับ
ก็มีใบหนึ่งเพิ่นก็เลยถอดไปเลย
อ๋อ
นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิมานี่แล้วเพิ่นฝันได้
เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านใดครับ
เพิ่นอยู่บ้านใดก็ยาย
หมดแล้วบ่ เมื่อหรอครับ
เฮาก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ
อืม
เอานั่นนั่นนั่นผู้เสียหลายๆน่ะ เสียไล่แขนสั่น
โอ้ผู้ชายน่ะบ่ครับ
ผู้ชาย
อ๋อครับผม
ก็ยังว่า
อ๋อเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจะตั้งใจว่าจะมาวัดกุดแห่
แม่นบัดนี้เพิ่นเลยฝันว่าเขาเจ้าไปเขียนเขียนให้ไปเขียนบอกสามตัวเลยว่าซั่น
พอดีก็มานอนฝัน โอ้ โอ้เขาเจ้าไปเขียนบอก
แม่นเพิ่นเขียนบอกเลาสามตัวเรามาฮอดเราเลยมาถามเอาอันมีอันศูนย์สี่หนึ่งบ่ว่าซั่นก็มีศูนย์สี่หนึ่งให้เลาอีหลีเลาก็เลยดึงไป
อื
ว่าแม่นผู้นั้นล่ะผู้เสือลายนั่นล่ะ
ม ครับผม
เสื้อลายติครับ
เป็นความฝันครับแต่ว่าคล้ายๆว่าเพิ่นตั้งจิตว่าจะมาวัดกุดแห่จังซี่นะครับท่านผู้ชมพอดีพอนอนกลางคืนแล้วเพิ่นก็ฝันฝันว่ามีคนไปเขียนให้เป็นอิหยังก็ศูนย์สี่หนึ่งบ่
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งครับท่านผู้ชมแล้วเพิ่นมาที่วัดกุดแห่เพิ่นก็มาเห็นอยู่กับแม่ค้านี่แหละครับแม่ค้ารางวัลที่หนึ่งอยู่นั่งอยู่นี่แหละครับเพิ่นก็มาเอาครับผมเอาไปเป็นศูนย์สี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
มาฮอดปุ๊บเพิ่นก็ถอดเอาเลย ศูนย์สี่หนึ่ง
ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเฮากะเพื่อว่าเป็นแนวทางเนาะ
เจ้าฝันได้ก่อนเพิ่นสิมานี่ แต่ว่าก็ไปเห็น
เป็นแนวทางของงวดวันที่สิบหก
แผง
กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับมันก็บ่แน่ครับเพราะว่าเพิ่นตั้งจิตอธิษฐานว่าจะมาวัดกุดแห่อยู่แล้วครับพอนอนกลางคืนเพิ่นก็ฝันเลยครับว่ามีคนไปเขียนบอกครับผมศูนย์สี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ลายเฮาอยู่
ครับกับผู้ใดผู้ใดฝันดีผู้ใด
มันก็มันก็บ่แน่เนาะพ่อเองเนาะ
โชคลาภเพิ่นส่วนมากเพิ่นก็สิมาซื้อลอตเตอรี่มาซื้อโชคลาภอยู่นี่นะครับ
บ่บ่อีกอย่างเพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะมาอยู่แล้วนะนะเพิ่นจังฝันน่ะนะ
เพิ่นเชื่อเพิ่นเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ให้โชคลาภ
มันก็ แม่นครับ
เพิ่นก็สิมาเสี่ยงโชคกันอยู่วัดกุดแห่นี่
อยู่พี่เด้อสามหากบชัยโยอย่างดี
ให้กบไชโยอย่างดี
กบชัยโยอย่างดีอยู่นี่สามหา
นี่ครับ พากันมาแต่ไสเนาะครับเนาะ
โอ้ยข่อยซื้อเบิ้น
ไสครับให้เบิ่งนำแหน่ได้ตัวใดเนาะ
โอ้ยมักหาสาม
มาหาสามอ๋อหาสามได้มาแต่ไสครับหาสามนี่
ขึ้นมาเกิด
โอ้ขึ้นมาซื่อๆครับให้ให้ผมเบิ่งแหน่ได้บ่ครับ
พี่พี่พี่อยู่พี่พี่พี่เอ้า
นี่ครับท่านผู้ชม
เบิ่งแล้วแต่ว่าเอา
คุณป้าเพิ่น
ไอ้
จัดไปครับ
ถึงรางวัลนี่มันสิมีผี
เป็นความ
กบไซ
ชื่นชอบ
พี่ผีหน่อยกับกบชัยโยเอานี่เบิ่งเอาสามใบ
นี่นี่เห็นบ่ลูกกบเต้นเขาเยาะอยู่นี่
เอามาแม่
คันลูกผีน้อยกับผีน้อยเขาเยาะอยู่นี่เขาถือลอตเตอรี่รางวัลที่
กบชัยโยบอก
โอ้ยเบิ่งก็บ่ได้บัดนี้กล้อง
เออ
เอามาให้เพิ่นแม่
เอาเบิ่งบ่ได้ก็บ่เบิ่งละ
มาหาสามให้
มันบ่ชัด
เอาอันเปลี่ยนบ่ได้บ่
ครับแต่ว่าก็เห็นเป็นหกห้าสามนะครับท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ
แต่ว่าก็น่าสนใจครับท่านผู้ชมเพราะว่ายังโน่นครับเพิ่นอยู่ข้างในครับผมจะเป็นผู้ชายครับตามที่คุณน้าขายลอตเตอรี่เพิ่นบอกครับผมว่าเพิ่น การอธิษฐานว่าเพิ่นจะมานี่ล่ะครับพอดีนอนกลางคืนเพิ่นก็เลยฝันครับคุณน้าเพิ่นเลยฝัน ฝันว่ามีคนมาเขียนให้เป็นศูนย์สี่หนึ่งครับพอมาถึงเพิ่นก็ได้จัดลอตเตอรี่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ มันเป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพียงแต่เฮาคิดซื่อๆว่าอยากมาอย่างซี่ครับท่านผู้ชมก็อาจจะมีโชคมีลาภได้เนาะก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมลองเบิ่ง ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แม่นบ่คุณน้าบ่คุณน้า คุณน้าบ่ที่ว่าฝันฝันได้ศูนย์สี่หนึ่งบ่ อ๋อมันเป็นจังไดบอกให้ผมฟังแหน่ได้บ่
ตั้งใจว่าสิมาหาเพิ่นมื้อนี้แหละ
อ๋อตั้งใจตั้งใจไว้ก่อนอยู่แล้ว
ผมก็เลยซื้อไว้มันนี่ใบเดียว
อ๋อ
ก็ได้ตัวมักพอดี
สี่หนึ่ง
อ๋อครับเอาเอาขึ้นดีๆ
เขียนใส่กระดาษสีขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวจับดีๆก่อนครับเดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ
การยัดเข้ากระเป๋าก็เป็นแต่สั้น
สองหนึ่งสามศูนย์สี่หนึ่งครับ เป็นเป็นความฝันเลยเป็นบ่ครับตัวนี้ครับ
ฝันเพิ่นเขียนใส่กระดาษสีขาวศูนย์สี่หนึ่ง
โอ้เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เลยแม่นบ่ ในความฝันนั่น
สิแม่นบ่แม่น
เป็นผู้ชายหรือเป็นแม่หญิงครับ
เป็นพระครับ
เป็นพระอ๋อ เพราะว่าเฮาเฮา
คิงลุก
คล้ายๆว่าเฮาตั้งจิตอธิษฐานว่าเฮาจะมาวัดกุดแห่อยู่แล้วแม่นบ่พอตกกลางคืนนอนฝันเลยแม่นบ่ โอ้ครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับก็เป็นความฝันครับแต่ว่าความฝันบางครั้งก็เป็นความจริงได้ครับผม นี่เนาะ ก็ช่วงนี้คนก็มาหลายครับมาหลายครับช่วงนี้
เก้าเจ็ดห้าเก้าสามสอง
เจ้าบอกในคลิปบ่ครับ
รางวัลที่หนึ่งบ่ครับอ๋อ ใส่ครับให้ผมเบิ่งแน่ว่าใส่มันใส่เบิ่งจังไหนว่าผีหน่อยผีหน่อย
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่อ๋อบ่มีบ่มีก็ได้เนาะวันที่หนึ่งคือเก่าเนาะ อ๋อครับผมครับ นี่ครับ
ที่ไหนเพิ่นหาเพิ่นแล้ว
ของคุณป้าเพิ่นได้จัดไปแล้วครับ หกล้านไปอยู่ในมือของคุณป้าเรียบร้อยนะครับ
หกล้านจ้ะ
เก้าเจ็ดห้าเก้าสามสองครับอันนี้ช่องสตาร์ด้า channel ครับผม
ถูกแน่นอน
สตาร์ด้า channel ทางฝั่งอุบลครับ คนเอาก่อนล่ะ โอ้ยนอกคณะกรรมการ
แดงมันมุนหมดแล้วเด้ เอาเอาเด้อ
เบิ่นแล้ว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 
ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขมันนี้ที่พ่อเที่ยงอยากจะนำเสนอก็น่าจะเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งครับผมที่คุณนาผู้ใส่ใส่เสือลายครับผมที่พ่อเที่ยงได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นที่เพิ่นว่าเพิ่นอธิษฐานว่าจะมาวัดกุดแห่พอตกกลางคืนมาก็มีพระมีพระองค์หนึ่งไปเขียนใส่กระดาษให้เพิ่นเลยครับว่าเขียนให้เป็นศูนย์สี่หนึ่งครับ กับว่าแน่ครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคให้ท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็เป็นไปได้ครับผมฉะนั้นแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชม ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม อย่าลืมเขียนไว้ในสมุดนะครับท่านผู้ชม อย่าไปใช้ความจำครับถ้าเป็นความจำแล้ว ใกล้ๆถึงวันหวยจะออกมันจะลืมครับแต่เราเขียนไว้ในสมุดรับรองว่าไม่มีลืมครับ ศูนย์สี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมศูนย์สี่หนึ่ง ครับ คลิปนี้พอเที่ยงกะจะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับผมให้เบิ่งเป็นภาพบรรยากาศแล้วก็บันไดตัวเลขมาจากคุณน้าผู้ชายที่เพิ่นฝันครับผม กะสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้พอเที่ยง ได้เดินทางไปหาคลิปดีตัวเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไปครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าเจ็บอย่าจนมันหมานกันสุขสุขคนครับผมนี่ครับคุณน้านี่ครับ